โรงเรียนดาริลอิหซานเป็นโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2561 ณ เลขที่ 97/3 หมู่ที่ 4 บ้านพะปูเงาะ ตำบลเกะรอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา บนเนื้อที่ 2 ไร่ 1 เนื้องาน 74 ตารางวา อยู่ในบรรยากาศที่อุดมสมบูรณ์ ปรัชญาโรงเรียน ความรู้เด่น ศรัทธามั่น เน้นปฏิบัติ มารยาทงาม เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนดาริลอิหซานมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สีประจำโรงเรียน สีม่วงและสีขาว สีม่วงหมายถึงสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น แรงบันดาลใจ เสียสละ สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์อันเปรียบได้กับศาสนารวมไปถึงความจริงใจ ซื่อสัตย์ อันเป็นคุณธรรมซึ่งจะนำไปสู่ความสงบสุข ผู้ก่อตั้งโรงเรียนนายฮูเซง อุเซง บริหารโดย ดร.มะสีดิ สาแล ตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตโรงเรียน นายอะห์มัด ซากี มาหามะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวซีฮา อุเซง ตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนดาริลอิหซานมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 11 คน โรงเรียนดาริลอิหซานจัดการเรียนการสอนหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนตามรายวิชาพื้นฐาน ตัวชี้วัดครอบคลุมเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรอิสลามศึกษาควบคู่ โรงเรียนดาริลอิหซานยังมีโปรแกรมเสริมอัลกุรอาน 5 ทีในภาคกลางคืน ดังนี้ ติลาวะห์ การอ่าน ตะจวิด หลักการอ่าน ตะฮฟิซ ท่องจำ ตะตะบะซอ หลักไวยากรณ์ ตรจมะฮัน ตัฟซีร การแปล โรงเรียนดาริลอิหซานมีการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบคุณภาพ ตามวิสัยทัศน์ที่ส่งเสริมพัฒนานักเรียน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความรู้ มีคุณธรรม และมีจิตสาธารณะดำรงชีวิตอย่างมีความสุข นักเรียนโรงเรียนดาริลอิหซานแต่งเครื่องแบบนักเรียนตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2540 และตามระเบียบที่โรงเรียนกำหนดไว้ดังนี้ เครื่องแบบนักเรียน เครื่องแบบนักเรียนชาย เสื้อคอปกสีขาวแขนยาว ปักชื่ออักษรย่อดอ มีชื่อนามสกุลนักเรียนใต้ตัวอักษรย่อโรงเรียนอกเสื้อด้านขวา ด้ายไหมสีแดงทุกตัวอักษร กางเกงขายาวสีดำ รองเท้าสีดำหุ้มส้น ไม่มีลวดลาย ถุงเท้าสีดำ หมวกกะเปี๊ยะสีขาว เข็มขัดสีดำ หัวเข็มขัดโรงเรียนทำด้วยโลหะ เครื่องแบบนักเรียนหญิง เสื้อยาวสีม่วง ผ้าคลุมผมสีขาว ปักชื่ออักษรย่อดอ มีชื่อนามสกุลนักเรียนใต้ตัวอักษรย่อโรงเรียนด้านขวา ด้ายไหมสีแดงทุกตัว รองเท้าผ้าใบสีขาวไม่มีลวดลาย ถุงเท้าสีขาวยาว ชุดพละนักเรียน ชุดพละนักเรียนชาย เสื้อยืดสีม่วงแขนยาว ข้อมือจ้ำ มีสัญลักษณ์โรงเรียนที่กระเป๋า กางเกงวอร์มขายาวสีดำ รองเท้าผ้าใบสีดำหุ้มส้นไม่มีลวดลาย ถุงเท้าสีดำ ชุดพละนักเรียนหญิง เสื้อยืดสีม่วงแขนยาว ข้อมือจ้ำ มีสัญลักษณ์โรงเรียนที่กระเป๋า ผ้าคลุมสีดำ กระโปรงสีดำจีบรอบ รองเท้าผ้าใบสีขาวหุ้มส้นไม่มีลวดลาย ถุงเท้ายาวสีขาว ชุดโต๊ป สำหรับนักเรียนชายจะมี1วันใส่ชุดโต๊ปสีขาวและหมวกกะเปี๊ยะสีขาว